สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางจันศรีสุธรรม เป็นตัวแทนของกลุ่มชมรมผู้สูงอายุบ้านปางหมูค่ะ วัตถุประสงค์ของชมรมผู้สูงอายุบ้านปางหมู มีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ พัฒนาคุณภาพชีวิตคนในชุมชนทุกกลุ่มวัย คือผู้สูงอายุ เยาวชนและผู้พิการค่ะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันก็คือ มีการรวมกลุ่มเพื่อ พบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันค่ะ และก็เปิดโอกาสให้กับคนพิการ มีงานทำนะคะ โดยเข้าร่วมโครงการความมั่นคงทางอาหารค่ะ
กลุ่มผู้สูงอายุบ้านปางหมู ได้คัดเลือกผู้พิการเข้ารับการสนับสนุนโครงการความมั่นคงทางอาหารของผู้พิการปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ นายพูลทรัพย์ เชื้อไทยเหนือ ซึ่งเป็นผู้พิการทางด้านสติปัญญา โดยมีกิจกรรมที่ได้ดำเนินดังนี้ ได้ทำการซื้อไก่พร้อมไข่ เพื่อจะได้นำไข่ไก่มาขายให้กับคนในชุมชนเพื่อสร้างรายได้ ได้ทำการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียง เพื่อที่จะนำไข่เป็ดมาแปรรูปเป็นไข่เค็มขายเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับไข่เป็ด ได้ทำการปรับปรุงบ่อสำหรับเลี้ยงปลาดุก หลังจากนั้นได้ซื้อลูกปลาดุกมาเลี้ยงเพื่อสร้างรายได้ต่อไป ในการนี้ ในนามของนายพูลทรัพย์ เชื้อไทยเหนือ และครอบครัว ขอขอบคุณ บริษัท หลักทรัพย์กสิ จำกัด มหาชน มูลนิธิกรรมทางสังคม กลุ่มผู้สูงอายุบ้านปางหมู สมาคมสถาบันปัญญาวิถี ศูนย์บริการตำบลชมพู ชมรมร่วมใจชาติพันธุ์ปันสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ได้ร่วมสนับสนุนโครงการในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ